ติม แสนดีกดเบรกตลอดเลยนะ อุ้ยติมวันนี้เรามาที่ไหนกันครับเนี่ย โอ้โห เทียนทะเลเหรอ
ย่า
วันนี้ติมจะไปไหนครับ
ไปเป็นทะเลครับ
ไปปั่นจักรยานใช่ไหม
ใช่
โอเค บอกพี่ๆตามกัน ได้จักรยานหรือยัง
ใช่
คันนี้เหรอ คันนี้ของไอติมใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปซิ่งแล้ว ตอนนี้เรามาเช่าจักรยานกันอยู่
ขอจัดนี้นะ
อันนี้ของไอติมกับแม่ใช่ไหมน้องสองคน โอเค โอ้โห ดูของพี่สันดีสิ ของพี่สันดีคันนี้ โอเค คันไหน
อันนั้นเล็กๆอ่ะ
ไม่ได้ติมต้องไปกับแม่ เดี๋ยวเราบอกพี่ๆว่าเดี๋ยวเราตามไป โอเคไหม
ไปไปเล็กๆ
โอเค ไปเลยเดอะแก๊งแล้ว let's go
ไปเลยเหมือนกันครับ
โอเค ไป สันนี้ไม่ต้องดู เออไปเลย เอามาให้แม่ใส่กระเป๋า
เออคุณแม่ฉี่ทำไมอ่ะ แม่ทิ้งไปดิ
อันนี้กดเบรกตลอดได้เลย
น้องไอติมบอกให้แม่ซิ่งเลยเหรอ
นี่เบรก
สันดีเบรกจักรยานไม่เป็นเหรอ
อย่างนี้ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะถลายข้างฟุตบาททีนึงเออ แม่ต้องค่อยๆปั่นนะ วิ่งไปเลยเหรอไม่ได้นะมันอันตราย
ใช่
ได้พี่สันดีค่อยๆปั่นนะแตะเบรกด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
โอเค
พี่สันดีไหวไหมพี่สันดี
นี่ตัวอะไรอ่ะแม่แม่
สันดีท้าหัวตรงๆสิลูกสันดีอย่าเซสิ
น้องไอติม
ฮะ
ว้าว
โอ้ย
แม่ไหวไหมแม่ แม่ไหวเปล่า ได้ แต่เขาเป็นที่ปั่นจักรยาน ว้าว น้องไอติ
บ๊ายบาย
ม น้องไอติม น้องไอติมครับ
สวนเด็ก
ไอติมมองไม่เห็นเหรอ
ต้นไม้เต็มเลยอ่ะ เกาะแม่ด้วยนะให้แม่ซิ่งได้ยังไงอ่ะ
ติม bye bye แล้วติม bye bye พี่ยัง
มาแล้ว
bye bye แล้วเหรอ
ระวังมอไซค์โอ้โห วิวดีมากเลยดูสิ ติม โอ้โห โอ้โห ติมดูสิคนปั่นเยอะมากเลย ติมต้องเกาะดีๆนะ เห็นไหม คนเยอะมากเลย วันนี้เรามาปั่นจักรยานที่ตรงบางขุนเทียนใช่ไหม โอ้โหดูวิวข้างๆสิ เขามีอะไรด้วยเนี่ย พี่สันดีระวังรถ ไม่รู้เหมือนกันลูกน่าจะเป็นหมู่บ้าน โอ้ขึ้นแล้วเจ๊เจ๊ไปแล้ว ไปก่อนเลย โอ้โหคุณยายไปเลย คุณยายไหวไหมเนี่ย สู้ไหมคุณยาย เหนื่อยยัง ไอติมเหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแล้วบอกพี่ๆไปยัง
ไปแล้ว
ไปเลยนะไปทางไหน ทางไหน โอเคไป คุณยายเหนื่อยไหมเนี่ยติมติมเหนื่อยไหมกลัวไหม
ไม่กลัว
โอ้โหซิ่งมากเลยติมดูสิ อันนี้เขาเป็น หมู่บ้านใช่ไหมชาวประมงใช่ไหม โอ้พร้อมยัง
เอ้ย
พร้อมยังคุณยาย
พร้อมนะครับ
ไอติมบอกพี่ๆเร็วตามไป
ตามไป
โอเคแม่จะซิ่งแล้วนะ
พยายามด้วยเราเดินมาอยู่นะ
ก่อนเจ๊ไปเลย เต็มบอกพี่ๆเราจะไปกันต่อใช่ไหม โอเคไปเลยเจ๊เจ๊ ติมกอดแน่นๆนะกลัวปะเนี่ย ติม โอ้โห โอ้โหเจ๊เจ๊เอาพี่สันดี ไหวปะเนี่ย โอ้ย
แม่ตาม
โอ้ยสวยมากเลย โอเค พี่สันดีไปเลย ระวังนะ โอ้ปัก ปัก ปักปัก อันนี้เป็น หมู่บ้าน โอ้ย เจ๊เจ๊ขับดีๆนะเจ๊เจ๊ โอ้ย โอ้ โหเราถึงยินดีต้อนรับป่าชายเลนบางขุนเทีย
ตังไอติมมาหน้าโนมา
น อะไรนะ
หน้าโนมา
ยินดีต้อนรับป่าชายเลนใช่
เน่ดูแน่
โอ้โห อันไหนเจ๊เจ๊
เหนื่อยมากอันนี้ครับทุกคน
โอ้โห
พาไปสวยนะครับ
สวยไหมครับ โอ้ เย่ เย่เย่เย่ โอ้ยวิวดีมากเลยโหพี่สันดีไหวปะเนี่ย
ไหว
คุณยายไปก่อนเลยโอ้โหคุณยายเก่ง
Oh my god.
คุณยายเก่งมากเลยอะแม่ว่า ครับ ไอติมแม่ว่าคุณยายเก่งมากเลย ไม่จับโอเคไปเลย ติมกอดดีๆติมกอดดีๆติมกอดเจ๊เจ๊ เฮ้ย ว่าน้องไอติมเก่งมากเลยเพราะว่าน้องไอติมนั่งนิ่งแล้วก็เกาะจักรยานเวลาเรานั่งจักรยานนะเราต้องเกาะแน่นๆไอติมหันไป น่ากลัวมากเลยเราต้องเกาะไว้นะ เดี๋ยวมันมีซอมบี้นะ วุ๊บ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 ติมเสียงนกวุ๊บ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 ติม ติมจับข้างหน้าไม่ได้ติมอันตรายมากเลย หมาหมา สวัสดี สวัสดี โอ้โหคุณยายเก่งมากเลย โอ้โห ดูวิวสิวิวข้างทางแบบว่าชิลมากเลย เริ่มมืดแล้วพระอาทิตย์ตกแล้วสวยมากเลย โอ้โหสวยมากเลย พระอาทิตย์ตกแล้ว โอ้โห เดอะแก๊งของเราถ่ายพระอาทิตย์ตกกันก่อนนะ ใช่ไหมเจ๊เจ๊โอ้โห สวยเนาะ สวยไหม โอ้ จะซิ่งเลยเหรอ เหนื่อยกันหรือยัง
เหนื่อยไหมน้องไอติมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย เรือกำลังจะมาแล้ว ติม อุ้ยนั่นไง ไอติมเห็นไหม นั่นไง ไอติมบอกมือพี่เขา ไอติมโอ้ย โอ้ โอ้ เห็นไหม โอ้พี่เขาซิ่งมากเลยอ่ะไป มันจราจรติดขัดนะคะเราต้องค่อยๆไปนะครับ เราต้องค่อยๆไปใช่ไหมป้า การจราจรติดขัดมากเลย โอ้ดูวิวทางนู้นสิ ติม สันนี่กดเบรกตลอดเลยนะ ไปดีกว่าไป ติม
ถามผิดคน
ทำไม
ถามผิดคน
เหนื่อยยัง เราไปกินไอติมกันต่อสิวันนี้สนุกไหม
ไปกินไอติมต่อ
โอเค
ไปกินไอติมต่อไปหาแม่ไปหาแม่ไปจับ
บอกพี่ๆด้วยนะ
ไป
อ่ะ ก่อนจะจบคลิปเราบอกยังไง
ไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์
จะจะจะทำอะไรครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย